สวัสดีครับ วันนี้ เดอะโกสท์เทลเลอร์ ใน อี พี ที่หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของกรรม วันนี้เล่าเรื่องโดยกฤษ เดอะโกสท์เทลเลอร์ ขอฝากช่องนี้ไว้กับทุกๆท่านด้วย เราจะมีเรื่องราวของสิ่งลี้ลับมานำเสนอท่านในทุกๆสัปดาห์ แฝงด้วยเรื่องราวธรรมะ เรื่องของกฎกรรม เรื่องของผีสางเทวดา และเรื่องเล่าอันน่ากลัว หรือน่าเหลือเชื่อ มาเล่าให้กับทุกๆท่านได้ฟัง ขอให้ทุกๆท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะครับ หัวข้อของวันนี้ใน อี พี ที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของกรรม กรรมลิขิต ชีวิตกำหนด ความสุขที่ควรใฝ่หาเมื่อครายังมีลมหายใจ เรื่องนี้นำมาจากพระธรรมคำสอนของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจนมาก จงพิจารณาให้เกิดประโยชน์ ปลุกกระตุ้นเตือนจิตให้เรามีสติ ว่าเราเกิดมาในโลกนี้แล้วร่างกายของเราต้องเสื่อมลงทุกวัน ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่เป็นปกติของร่างกาย สังขารเป็นธรรมชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ในที่สุดความตายจะต้องมาถึงเราทุกคนแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงสอนชาวโลกให้พ้นจากความทุกข์ อย่าสร้างทุกข์ให้ตัวเอง อย่าทำตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราอยู่ได้สบายโดยไม่เอารัดเอาเปรียบใคร คือมีความสงบสุขนั่นเอง หน้าที่ชีวิต ชีวิตของคนเราที่เกิดมานั้นมีคติ หรือหน้าที่ที่ต้องกระทำอยู่สองประการคือ หนึ่ง ชดใช้กรรมเก่า ที่เราได้สร้างไว้ในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นอดีตชาติหลายร้อยชาติที่ผ่านมา หรืออดีตในชาตินี้ สอง สร้างกรรมใหม่ คือออกแบบชีวิตให้กับตัวเองใหม่เพื่อสร้างเบ้าหลอมที่ดีให้กับตนเองในอนาคต หากพิจารณาคติชีวิตทั้งสองแบบนี้ จะเห็นได้ว่า ชีวิตมีจุดศูนย์รวมอยู่ที่ปัจจุบันขณะ เพราะการรับผลกรรมในอดีตก็เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ หรือการสร้างกรรมใหม่เพื่อกำหนดอนาคตข้างหน้า ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำในปัจจุบันขณะ ด้วยเหตุนี้นี่เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า เราไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว เพราะมันไม่อาจจะกลับไปแก้ไขได้ และไม่ควรพะวงกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันต่างหากที่ควรใส่ใจและทำให้ดีที่สุด นั่นหมายความว่า เราจะรับมือกับผลกรรมที่เราออกแบบไว้อย่างมีสติ และเป็นทุกข์ให้น้อยที่สุดได้อย่างไร และขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างกรรมใหม่ เพื่อปูทางไปสู่อนาคตที่ดีอย่างมีสติ และเป็นทุกข์ให้น้อยที่สุดเช่นกัน กรรมเป็นไฉนใครรู้บ้าง ในปัจจุบันความเชื่อของคนไทยในเรื่องกฎแห่งกรรมหรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กำลังสั่นคลอน เราจะเห็นได้ว่าคนที่ประกอบกรรมชั่วประพฤติผิดศีลธรรม กลับมีอำนาจวาสนาและทรัพย์สมบัติ มีคนเคารพยกย่องนับถือ ในขณะเดียวกัน คนซึ่งอยู่ในศีลธรรมกลับมาเป็นคนยากจนได้รับความทุกข์ยากลำบาก ถูกหัวเราะและถูกกลั่นแกล้ง ทำให้คนเริ่มสงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรม และบางคนก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้ ถึงกับมีคนเขียนเป็นคำกลอนว่า คนทำดีได้ดีมีที่ไหน คนทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำให้มีความเชื่อถือในเรื่องของกฎแห่งกรรม และทิฏฐิที่ผิด พระอัฏฐาจารย์ได้กล่าวถึงอันตรายที่เกิดแก่สัตว์โลกว่ามีทั้งหมดห้าอย่างคือ หนึ่ง กิเลสันตราย อันตรายที่เกิดจากกิเลส กัมมันตราย สอง อันตรายที่เกิดจากความชั่วที่ทำในปัจจุบัน สาม วิปากันตราย อันตรายที่เกิดจากวิบากคือผลของกรรมที่ทำในอดีต สี่ ทิฏฐันตราย คืออันตรายที่เกิดจากทิฏฐิที่ผิด ห้า อริยูปวาทันตราย หรืออันตรายที่เกิดจากการจ้วงจาบพระอริยเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าบุคคลจะได้ดีหรือชั่ว ได้รับสุขหรือทุกข์ ก็เพราะกรรมหรือการกระทำของตนเองทั้งสิ้น พระพุทธองค์ทรงเพียงบอกชี้ทางแห่งความดีหรือความสุขให้เท่านั้น หากเราไม่ดำเนินตามทางที่พระองค์ทรงสอนไว้ แม้จะสวดมนต์หรือวิงวอนขอร้องพระพุทธองค์เพียงใด พระพุทธองค์ก็ไม่อาจจะช่วยให้เราพบความดีและความสุขได้ เชื่อหรือไม่กรรมมีจริง คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด คนพวกนี้เกิดมาจึงมุ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติและความสุขสบายแต่ส่วนตัวโดยไม่คำนึงถึงว่าทรัพย์สมบัติหรือความสนุกสนานที่ตนได้มาถูกหรือผิด แล้วทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ ประการใด สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน คนที่เชื่อในเรื่องกรรมย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้ คนที่เชื่อในเรื่องกรรมย่อมสามารถอดทนรับความทุกข์ยากลำบากใจ ความผิดหวัง ความขมขื่น และเคราะห์ร้ายที่เกิดแก่ตนได้ เพราะถือว่าเป็นกรรมที่ทำมาแต่ชาติอดีต ไม่ตีโพยตีพายว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม ทำดีแล้วไม่ได้ดี คนที่เชื่อในเรื่องกรรมจะยึดมั่นอยู่ในการทำความดีต่อไป จะเป็นผู้สามารถให้อภัยแก่คนอื่น จะเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ เหตุผลที่คนคิดว่าทำดีไม่ได้ดี มีคนบางคนที่ทำกรรมชั่วแต่กลับปรากฏว่าเป็นคนร่ำรวย มีอำนาจวาสนา มีคนเคารพยกย่อง ส่วนคนบางคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยันขันแข็งกลับยากจน มีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก หรือบางคนไม่ค่อยทำงานอะไร คอยประจบสอพรอและรับใช้ เจ้านายกลับได้ดี ได้เลื่อนตำแหน่งและเงินเดือน ส่วนบางคนตั้งใจทำงาน แต่ไม่ประจบเจ้านาย ไม่ไปหาเจ้านาย ไม่คอยรับใช้คุณหญิงคุณนายของเจ้านาย กลับไม่ได้ดี จึงทำให้คนคิดไปว่ากฎแห่งกรรมจะไม่จริง คำสั่งสอนที่ว่า กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คงจะไม่เป็นความจริงเสียแล้ว การที่บางคนเห็นว่าทำดีไม่ได้ดี หรือทำชั่วไม่ได้ชั่ว เนื่องจากความไม่เข้าใจสองประการ ประการแรก ไม่เข้าใจในเรื่องการให้ผลของกรรม ประการที่สอง ไม่เข้าใจในเรื่องความหมายของคำว่าได้ดีและได้ชั่ว ก็วันนี้จะขอจบแค่ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวมารอพบกับ อี พี ที่สอง มารู้จักกรรมให้มากขึ้น ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาเป็นเวลากว่า สิบ นาทีแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านมีธรรมะและศีลธรรมอยู่ในใจขอให้โชคดีครับ